สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับเอฟซี
อยู่โรงเรียนบ้านว่าหน้า
ครับ มาแล้วครับ
หน้าหน้าแพงครับ
หน้าแพงมันบ่
หน้าแพงบ่ถือเด้ครับ
หน้าบ่ถึก
ครับผม
หน้าแพงเติบอยู่
อาโหน เจ้าเจอหมวดหม่ำแล้วรู้สึกยังไงเนี่ย
ข้ารู้สึกใจสั่นยังไงไม่รู้เหมือนข้าทำอะไรผิดมาก็ไม่รู้
ระวังนะ วันนี้หมวดหม่ำตัวจริงมา รับราชการตำรวจจะจับเจ้าบนเวที
ไม่หรอก
เอาอ่านคอมเมนต์หน่อยดิเขาไลฟ์สดอยู่เนี่ย
วันนี้มีไลฟ์สดด้วยครับพ่อมอด
สวัสดีครับโอ้ยเนาะแว่นตาก็บ่ได้เอามาเอาอีกเด้อข่อยมัน
ช่องหลักช่องใหญ่ครับเนี่ยอ้าว
เอาเอา เอาเอา
เห็นบ่
โอ้โอ้โอ้
โอ้จะทำทาใส่แว่นตาปิดด้วยนั่น
อ่าอะไรนะไม่มันไม่เห็นขึ้นเลยเอานี่ไงเปิดคนดังพอกันพนะขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเจ็ดร้อยกว่าท่านนะครับเอาเอาเอาดันเข้ามาให้ฮอด
ขอบคุณครับที่ชม
พัน
พันดู
พันสองพันมาแล้วครับเนาะ
อืม พันสองพันสามพันเอาห้าพันเอา
เอิญเขาขอบคุณน้ำเนี่ยล่ะ
ครับอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มเลยวันนี้นะครับเนาะ
รอเลยครับพี่น้องรอเลยครับมือแรงเขากลุ่มครับด่วนๆเลยครับ
อืม แม่น
แบบสามวันครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับมื้อนี้โปรพิเศษครับแบบรายวันนะครับพบกับผู้หมวดมัมกับพี่คำมอดนะครับพ่อคำมอดพรขุนเดชบนเวทีครับร้อยเก้าบาทเหมือนเดิมครับ
ครับ แมนแล้วก็ทีมตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้สนุกแน่นอนหน้าเวทีอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดครับพี่น้องครับนะวันนี้ตัวเป็นๆ
เอาทักทายกันได้เลยครับพ่อ
เอ่อ ยุยุใส่ก่อนครับยุน้องต้องของมันบ่
หนองหนองสองห้องบุรีรัมย์ครับบ่แม่นหนองสองห้องขอนแก่นเด้ตำบลหนองสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เตี้ย อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อบุรีรัมย์หนองสองห้อง
<coughs> สถานีตำรวจภูธรหนองสองห้อง
หนองสองห้องเอ็มอยู่
ตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
อยู่ โอ้อยู่อำเภอเมืองบ่
ครับห่างจากตัวเมืองมาประมาณยี่สิบสามกิโล
เตี้ย ปกติก็เป็นคนบุรีรัมย์นั่นแหละเนาะครับเนาะแม่นบ่
ครับเกิดอยู่นั่นแหละครับอยู่ในอำเภอเมืองอยู่ห่างจากตัวเมืองมาอยู่บ้านสวายสอวัน
เออ ครับ
โคกสะอาดตำบลสแกพ่วงครับ
โอ้งานหลายแล้วแหละเดี๋ยวนี้เนาะ
พ่อทะเลออม
เออพอได้ออมอยู่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเออจั่งซี้ล่ะ
แสดงว่าเพิ่นสิคุยภาษาอังกฤษกับพ่อคำมอดได้ด้วยนี่
อืมนี่เนี่ยกำลังพูดภาษาเดียวกันเนี่ย
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเลยนะเพิ่นอยู่บุรีรัมย์เด้
นี่
อ๋อต้นบ่บ่บ่มันแต่ว่าแต่ว่าสากลนี่คือครับลาวแท้นี่แม่นอยู่แต่ตัวนั้นก็ได้แน่แต่ว่าไอ้อารามินสตังตุติงตุรามูเพอะ
ครับ เออ
เออ
โมบายเต้จังซั่นน่ะสลังจะนับ
เอาไปว่าอะไร
เอา
มืดตึ๊บเลยข่อย
<laughs>
แล้วเลยกันเว้าภาษาต่างประเทศก็ข่อย
ถนัดพอได้อยู่ครับภาษาสากลแบบนี้ผมได้อยู่ครับ
เออครับ
ถ้าพวกเยอรมันพวกหยังบ่ค่อยได้ถ้าแถวบ้านกวดประโคนชัยบ่ได้อยู่เออเนี่ยก็อ้ออะไรอ้อคลังนี่โตกีปรับพองเรื่องขมาดกระดอนคลังเนี่ยก็ไม่เธอคลัง
อืม ไอ้
เอาผู้หมวดผู้หมวดแนะนำให้แนะนำภาษาต่างประเทศให้แกแนะนำตัว
ถ้า ถ้า ถ้าเป็นภาษาเออถ้าเป็นภาษาฝรั่งผมผมก็พอได้
ศิลปินตลกหน่อย อ้าวไหนลองพูดภาษาฝรั่งดิ
แต่ว่าภาษาเขมรฝรั่ง
อ้าวโอ้ห้าบาท
ญี่ปุ่น
เอา
บักซีดา
ฮ่องกง
เออ
นี่นี่เนี่ยพ่อมอดผมมีอะไรให้ดูนี่เห็นไหมนี่
ไหน
เชือกนี่ซื้อมาจากเกาหลีนะนี่
โอ้โหนี่เหรอ
ใช่ครับเชือกกล้องนี่ครับซื้อมาจากเกาหลีนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเชือกกล้องนี่
โอ้
มันมีชื่ออยู่นะพ่อ
ฉันว่าฉันมีดีกว่านี้อยู่นะเชือกน่ะ เดี๋ยวจะบริจาคให้
รู้จักชื่อชื่อเชือกนี้ไหมยี่ห้อเชือกนี้นะ
ยี่ห้ออะไร
เชือกกระฝัก
เชือกกระฟัง
ครับ
โอ้นี่ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ครับ
เออผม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 ถามเนี่ยพี่ก็คือผมเหมือนพี่เนาะจักปีแล้วครับพี่ตอนนี้
พวก กะกำลังอ่อนๆอยู่อยู่บางหาสิบสี่
บ่
ครับ
นั่นเจอบอหมกห้าบาท กำลังอ่อนๆอยู่
อ่อน
แต่ว่าหาสิบสี่
โดนแล้วเรา
อ่า ก็กลับไปคืนสิ กลับไปคืนสิเอา
มาท่าน
แล้วพี่ล่ะแล้วพี่ล่ะ
แล้วแล้ว
เป็นพี่ข่อยปีหนึ่งเนาะ เป็นพี่ข่อยปีหนึ่งเกิดหนึ่งหนึ่งสามเนาะมัน
ครับครับ
เกิดหนึ่งสี่ แต่ว่าบัดนี้ก็
แต่เจ้าก็บ่เฒ่าเนาะอยู่แต่ในกลางคืนเนาะบ่ไกลไปเลี้ยงงัวคือข่อย
ก็คือตั้งแต่รับราชการตำรวจมานี่ก็คืออยู่อยู่บุรีรัมย์ตลอดมั้งครับอยู่หนองกระหองตลอดเลย
อยู่เมืองปทุมแปดปีครับ
โอ้ปทุมกรุงเทพฯ น่ะ
ครับเป็นเป็นเด็กภาคกลางอยู่ภาคนึง
เอาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่อัน รับราชการตำรวจมานี่ก็มีมีผู้ใดถ่วงเลยว่าครับว่าคือคือไอ้หม่ำจกมก
คือตั้งแต่สอบนักเรียนพลตำรวจได้ครับ
อืมได้ยินแต่
เขาในกองร้อยเขาในกองร้อยนี่หมู่ใส่เลย
ห่วยมันคือหม่ำแท้ที่
ไอ้หมามึงนี่ มาเขาแถวซ้ายไอ้หมา
เออ โอ้ผู้บังคับบัญชาเอิ้นแบบนี้
ครับ
อ๋อกับมีที่ไปที่มาอยู่เนาะ
แต่จักสิว่าไหนเนาะเพิ่นเอิ้นค่า
อืม ข้อยก็ตกใจอยู่เด้ข้อยเห็นในโลกโซเชียลเอ้ามันคือแท้ว่าซั่นน่ะ เออเห็นเขาปาแป้งช่วงสงกรานต์น่ะเนาะ
ครับ
เออแกแกมีชื่อเสียงมาช่วงสงกรานต์พอดีเลยผมจำได้
ครับ
ปาแป้ง นั่นแหล้วมื้อนี้มื้อนี้พร้อมเนาะพร้อมที่จะพร้อมกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศทั่วโลกบ่ได้นี่
ครับ
อืมเข้ากลุ่มปิดกันพี่น้องครับ เอิ้นคนเป็นบ่
เอาพี่น้องอยากเห็น
พี่น้องทั้งใดบ่มีพี่น้องบ้านเจ้าอย่างเดียวแต่พี่น้องทั่วโลก
พี่น้องทั่วเลยทั่วโลกทั่วประเทศไทย ที่ มักไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือ เอฟ ซี หรือว่า
ครับ
ไอ้อยู่ในหัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงในหัวใจก็สิเห็นหน้า เห็นหน้ามอดน้องมอดหรือว่าอันหมวดมัมหรือว่าลุงแหลมเนาะ แม่นบ่
พ่อใหญ่แหลม
พ่อใหญ่แหลม
แม่แหลมป้าแหลม
แม่แหลม ป้าแหลมกะมือแรงนี่แหละครับให้เป่าเขาคุ้มเขายังเจอกันแท้ทั้งเวที
อืม
นี่หลายๆครับลีลา หมอลำ
แม่นครับ
หมอลำไอ้เสียงดีๆมันร้องม่วนๆตลก ระดับประเทศ ที่เห็นเห็นอยู่นั่งอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละครับ
อืม
คน
ว่า
คนผู้ดีเนาะเจ้า
ค่อย
ขาวครับ
โอ้ยขาวตัวขาวขาวปื้อๆอยู่
ผมว่า
ว่าว่าฮอดไม่ใช่แหลมนี่ข่อยข่อยมีความคิดอย่างหนึ่งเนี่ย
เอา
เพราะว่าหาบังไฟแสนมาจากบังหนึ่ง จับเรามัดติดไว้เลยเหรอจูด จูดให้เราขึ้นไปนะบังไฟแสนแม่คือจิม่วนว่ะ เนาะ
อันนี้ผู้หมวดหูข่าวยังนี่
อันใด
ผู้หมวดมังเพิ่นสิเปิดเปิดตัวเมียอยู่เชียงรายเพิ่นกำลังเดินทางมานี่ขึ้นเครื่องลงมาเมื่อแรกนี่ครับนี่
ห่วย คือว่าจังซั่น เจริญตามกันติตัวนี้
เฮ้ย
สรุปแล้วเป็นเรื่องจริงป่ะจ๊ะเนี่ย
เออเรื่องจริงป่ะครับอยู่เชียงรายไหมครับ
อย่าบอกบาปเขาได้โอ้ยหูแต่เขาเขียนว่าเชียงราย
มื้อนี้
ชอช้าง
มื้อนี้ในรูป
แต่ข่อยบ่เคยไปดอกผมบ่เคยไป
ว่าเป็นเรื่องจริง
มื้อนี้ในรูปแบบการโชว์หน้าเวทีนี่มีจังไหนเนี่ยครับคร่าวๆเนี่ยประมาณว่า
อุ้ยเขาข่าวว่าใดได้ค่ะต้องเขาคุมเท่านั้น
เขาคุมน้ำ
แมนค่ะ
คือหมายถึงว่าผลงานการแสดงหน้าเวทีของของไอ้มัมเนี่ย
เพิ่นสิมาจับอันนั้นกับกระเทยตัวค่ะ
เนาะ
คัน
คือ
คันคันใน
จับคนสิไล่
คันแดนเซอร์บ่แม่นเพิ่นสิกลับจับกลับ
เพราะว่าหมวดหม่ำนี่จะใช้เวลาอยู่หน้าเวทีประมาณห้าชั่วโมงแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้โหอันนี้จริงหรือเล่นนี่
ฮะก็สินั่งไฟถ้าเสียบปลั๊กให้เขาเวลาปลั๊กหลุดเนาะ
ครับพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้นะครับอ่าทีมทีมตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เดี๋ยวประมาณอีกสักหาโมงแรกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกหานาทีสิบนาทีนี่ก็จะคุยกันนะครับแนวทางนะครับเพราะฉะนั้นจะเตรียมงานนะครับเตรียมงานเพื่อที่จะอ่าให้พี่น้องเข้ากลุ่มปิดเนี่ยนะครับได้ได้เข้ามาเบิงมาชม แล้วก็คุ้มค่าราคาราคาของพี่น้องที่พี่น้องได้ซื้อบัตรซื้อตัวเข้ามาเบิงมาชมในกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับ เข้าตอนนี้ได้เลยเห็นบ่
ครับ
เอาเขียบเจ้าไม่พูดอะไรกับข้าเลยเหรอเนี่ย
เอาเอาโหน บอก เอฟ ซี เลยซื้อตอนนี้รีบซื้อเร็วไวอย่าไปออกันอยู่หน้าประตู
อ่ารีบซื้อเลยตอนนี้นะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของหมวดหม่ำพบกันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่นี่แล้ว
อาจจะมาทั้งสามวันเลยก็ได้
ใช่ไหม
ใช่ ถามแกดูสิ
โอ้
ถ้าแกว่าง
เดี๋ยวทีมทีมตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะคุยกันในแนวทางว่าจะไปในรูปแบบไหนที่จะ
ให้แกเล่นบทบาทอะไร
เออใช่ใช่ใช่แต่ยังไม่เปิดเผยตอนนี้ว่าเราจะเล่นอะไร
อ่า
ใช่ไหม
อ่า ให้พี่น้องรีบเข้ากลุ่มมาก่อนเลย
แต่รู้แค่ว่าเรามาคุยกันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมได้เจอหมวดมัมแล้วนะครับเมื่อพอหมวดมัมแล้วนะครับก็คืออีดีแหละพี่น้องเมืองคือบอกคันผู้ใดว่าคือกดหนึ่งมาเลยครับพี่น้องกดหนึ่งมาเลย เข้ามาเลยเลยนะครับโอ้ตอนนี้พันกว่าแล้วครับ ตอนนี้พันกว่าแล้ว
กดหัวใจให้พ่อคำมอดด้วยครับ
เออกดกดทำไมหัวใจ
กดหัวใจให้พ่อคำมอดด้วย
หัวใจหยุดเต้น
โอ้โห กดกดหนึ่งรัวๆมาเลยครับ สุดยอดนะฮะเหมือนอีหลีนะครับ นี่คือคันไปย่างคู่กันกับพี่หม่ำเนี่ยโอ้ปัดจักจักกิทักผู้ใดก่อนเลยเว้ยคืออยู่
เพิ่นว่าเพิ่นเคยคุ้มแต่เฮาเพิ่นบ่เคยบ่ฝันว่ามื้อนึงมาคุ้มวงเฮาไง
เออ
เพิ่นเคยไปคุ้มแต่เฮา
แม่นบ่
ผมไปโจรให้เราจับผมก็บ่ยากเลย
อืมเคยไปคุมงานอยู่เนาะกันเนาะแม่นบ่
เคยไปรักษาความสงบให้อยู่
ของสาวน้อยนี่ก็เคย
ปีที่แล้วแล้วงานฝังลูกนิมิตอยู่บ้านขาชนลงตำบลไอ้ลุงปุกอำเภอเมือง
จอสิฟังง่าย
งานฝังลูกนิมิตติ
ครับงาน
อืม
บ้านนั้นเป็น
ผู้นั้นเพิ่นกดหนึ่งมาให้เต็มเลยเพิ่นว่าเพิ่น
ตอนนั้นผมแต่ง
คืออะไร
รักษาความสงบ
แต่งเครื่องแบบรักษาความสงบครับพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยพี่น้องเด้อนะครับเข้ากลุ่มปิดกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก็เข้าได้เลยนะครับเข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวคืนนี้พอกันแน่นอนครับกับการไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับเอ่อ มาหา
คลิปนี้ฝากไว้
ผมขอข้อมูลหน่อย
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ